นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ยายเอิญนี่แกไม่มีลูกมีผัวแกอยู่ตัวคนเดียว อายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว ผมขาวหมดหัวแล้ว ตอนนี้แกทำงานไม่ไหวอาศัยเงินเก็บที่มีอยู่บ้างสมัยที่ยังรับจ้างทำงานไหว พี่น้องก็ตายหมดแล้วแกก็เลยต้องอยู่อย่างเดียวดาย ที่ข้างหลังใบหูของแกเนี่ยมีติ่งเนื้องอกห้อยอยู่เกือบเท่ากำปั้น มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใครๆก็รังเกียจทั้งที่แกก็ไม่เคยทำอะไรใคร อ่าให้เดือดร้อนอะไร ลูกเล็กเด็กแดงต่างหวาดกลัวยายเอิญที่ไว้ผมรุงรัง ที่แกไว้ผมรุงรังก็เพื่อจะปิดเนื้องอก แต่มันก็ปิดไม่มิด ปากแกก็มีน้ำหมากเกลอะกรัง เนื้อหนังเหี่ยวย่น ตอนเช้าก่อนแดดจะร้อนเนี่ยแกมักจะพายเรือเก็บผักบุ้งผักกระเฉดอยู่เป็นประจำบางวันแกก็ใส่หมวกงอบนั่งตกปลาในเรือจนบ่าย มีแต่ลุงเคืองที่เห็นยายเอิญมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยวัยเดียวกัน ที่มาทักทาย ลุงเคืองก็มักจะพูดว่าสมัยยายเอิญเป็นสาววัยรุ่นนี่ยายเอิญแกสวย แล้วยังเป็นสาวรำวงอยู่หลายปีหนุ่มๆนี่ตามจีบกัน แต่ว่าคนก็เล่าลือกันว่าแม่ยายเอิญเนี่ยเป็นปอบ ก็เลยไม่มีใครกล้ายุ่ง ตอนหลังมีเนื้องอกโผล่ที่ข้างหูด้วย แกก็เลยเลิกเป็นสาวรำวง หารับจ้างทั่วไป แกก็โพกผ้าปิดหน้าปิดตา เมื่อพ่อแม่ตายแกก็ได้รับส่วนแบ่ง ที่ดินกับเงินทองคนละครึ่งกับพี่สาว พี่สาวตอนนี้เสียชีวิตไปนานแล้วไม่มีผัวเหมือนกัน ยายเอิญก็เลยขายส่วนที่เป็นของพี่สาวเอาเงินเก็บไว้กิน ยามแก่ยามเฒ่า ยายเอิญเริ่มกินหมากเมื่ออายุห้าสิบปี หลายคนบอกว่ายายเอิญเนี่ยได้รับเชื้อสายปอบแล้วก็คงกินตับไตไส้พุงพี่สาว เพราะว่าอยู่ๆพี่สาวที่อายุเพิ่งจะสี่สิบตอนนั้นก็ป่วยแล้วก็ผอมแห้งตาย แล้วตอนที่ตายวันแรกเพื่อนบ้านไปดูก็มีกลิ่นเหม็นเน่าซึ่งมันผิดปกติของคนที่ตายใหม่ๆแต่ยายเอิญก็บอกว่าพี่สาวนะปวดท้องก่อนตายเลือดก็ออกจากอวัยวะเพศส่งกลิ่นเน่าเหม็นมาเป็นเดือนแล้ว พี่สาวคงจะเป็นฝีที่มดลูกหรือว่าที่เรียกว่ามะเร็งอะ มะเร็งที่มดลูกแต่ก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของยายเอิญ ในงานศพพี่สาวยายเอิญมีไม่กี่คนที่ไปช่วยงาน ก็จะมีแต่ลุงเขืองคนนี้แหละที่ช่วยเต็มที่เพราะไม่เชื่อว่ายายเอิญจะเป็นปอบ เวลาพระมาบิณฑบาตกับข้าวที่ยายเอิญใส่บาตรทุกวัน เด็กวัดมันก็จะแยกไว้ต่างหาก พอถึงวัดก็จะเอาข้าวปลาที่ยายเอิญทำบุญเนี่ยเททิ้งทุกวัน พระไม่เคยได้ฉันกับข้าวของยายเอิญเลยสักครั้ง ยายเอิญไม่ชอบไปวัด ที่ไม่ไปเพราะรู้ว่าเพื่อนบ้านรังเกียจ ลุงเคืองไปสีข้าวเมื่อไหร่ขากลับก็มักจะแบ่งข้าวสารให้ยายเอิญทีละถังสองถังเสมอ ลูกๆลุงเคืองก็มักจะดุพ่อ ว่าให้ปอบมันกินทำไมปล่อยให้มันตายตายซะ เมียลุงเคืองก็เลยบอกว่าให้มันกินให้อิ่มนะดีแล้ว มันจะได้ไม่ไปกินไส้พุงใครเขา ลุงเคืองก็จะดุลูกว่าเราไม่รู้จริงก็อย่าไปว่าเขา เราได้ยินแต่คนอื่นว่าตั้งแต่โตมาจนแก่ป่านนี้ก็ยังไม่เคยเห็นยายเอิญผิดปกติตรงไหน ที่ชาวบ้านเขาเห็น พ่อเห็นแม่ยายเอิญกินเนื้อดิบตับดิบ ก็เพราะรุ่นปู่ย่าเขาพากิน มาถึงรุ่นยายเอิญก็ไม่เคยเห็นยายเอิญแกกินสัตว์ใหญ่กินแต่ปลาที่แกตกได้ มีแต่น้ำมันหมูที่แกเจียวไว้ เอาไว้ผัดไว้ทอดกิน ลุงเคืองแกบอกลูกเมียว่าตอนยกข้าวสารเข้าครัว ครัวบ้านยายเอิญ บางทีเปิดหม้อข้าวหม้อแกงดู ก็เห็นมีแต่แกงส้มมีปลาต้มเค็มบางครั้งก็มีผักบุ้งผัด ผักกระเฉด ต้มจิ้มน้ำพริก ยายเอิญแกมีฟันดีไม่โยกไม่คลอน ยังเคี้ยวอาหารได้ดีผิดกับลุงเคืองที่ฟันหักหมดปากแล้ว เช้าวันนี้ยายเอิญพายเรือมาหาลุงเคืองที่ท่าน้ำ ลุงเคืองแกนั่งสูบยาอยู่ที่ศาลาท่าน้ำอ้าวอีเอิญ ว่าไงเก็บผักหรือว่าตกปลาละวันนี้ ลุงเคืองแกถามที่จริงลุงเคืองก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับยายเอิญ แต่คนรุ่นหลังเขาเรียกลุงเคืองกันจนติดปากก็เลยเรียกลุงไม่เรียกตา ยายเอิญก็บอกว่าเก็บผักวันนี้วันพระก็เลยไม่ได้ตกปลา ข้าเห็นเอ็งนั่งอยู่นี่ข้าก็เลยแวะมาคุย เมื่อคืนนะไอ้เคือง ข้าเห็นผีพุ่งไต้มันตกลงบนหลังคาบ้านเอ็งตอนดึก ข้าลุกขึ้นมาเยี่ยวก็เลยเห็นพอดี เขาว่ากันว่าถ้าเห็นผีพุ่งไต้หรือว่าดาวตกใส่บ้านใครบ้านนั้นนะจะได้ลูกนะยายเอิญแกว่าอย่างนั้น เอ็งตาลายหรือเปล่าละอีเอิญ บ้านข้านี่เมียก็แก่แก่แก่ลูกสาวข้าสองคนก็ยังไม่มีผัว มันจะมีคนท้องหรือว่ามีลูกได้ยังไงว่าแล้วลุงเขืองแกก็หัวเราะ เออหรือว่าข้าจะตาฝาดก็ไม่รู้ เออแต่ว่าข้ามองมาฝั่งบ้านเองข้าก็เห็นชัดเลยนะ ว่าผีพุ่งไต้มันตกลงหลังคาบ้านเองจริงๆว่ะ จะว่าบ้านอื่นเขาก็ปลูกห่างจากบ้านเอง เออข้ากลับแล้วล่ะเองจะเอาผักไปกินมั่งไหมล่ะแบ่งไปได้นะเออไม่ต้องไม่ต้องอะเองเก็บไว้กินเถอะ เดี๋ยวข้าอยากกินข้าไปเก็บเอง เสร็จแล้วยายเอิญก็พายเรือกลับไป ลุงเคืองก็นึกในใจว่าเอ๊ลูกคนโตของเราก็เป็นสาว แต่คนเล็กที่อายุห่างจากคนพี่เป็นสิบปีหน้าตาสะสวยอายุก็ปาเขาเลขสามแล้ว ก็ยังไม่มีใครมาขอและจะมีคนท้องได้ยังไง ความจริงลุงเคืองก็อยากจะมีหลานแต่ลูกสาวคนโตก็สี่สิบแล้วอ่ะคงไม่มีใครเอา คนเล็กมันก็เล่นตัวเพราะถือว่าสวยอยากจะได้ผัวรวย ส่งเรียนเย็บผ้าเพิ่งจะกลับมา เคยพาหนุ่มบางกอกมาไหว้ครั้งหนึ่งบอกว่าเป็นลูกคนรวยเมื่อเดือนก่อนนี้ ตอนนี้ลูกเรียนจบเพิ่งกลับมาได้สองสามวันก็ไม่เห็นลูกสาวพูดถึงหนุ่มคนนั้นเลย อยู่ต่อมาไม่นานนักลูกสาวคนเล็กของลุงเขื่องก็ไม่ค่อยอยากกินข้าว ชอบทำขนมหวานกินบ่อยๆสอยมะม่วงอ่อนกินทุกวัน ทั้งที่แต่ก่อนไม่เคยชอบมะม่วงแต่ตอนนี้เก็บลูกอ่อนมาจิ้มกะปิกินอย่างอร็ดอร่อย กินแล้วก็นอนไม่ทำอะไร คนมาจ้างให้ตัดเสื้อให้ก็กองไว้อย่างนั้น จนลุงเคืองกับเมียดุเอาอ่า เธอโดนดุบ่อยๆก็ร้องไห้ก็บอกความจริงกับพ่อแม่ว่าตัวเองท้อง ท้องกับผู้ชายคนที่เคยมาไหว้พ่อแม่ แต่ฝ่ายชายเขาไม่ยอมรับเขาหนีหายหน้าหายตาไปเลย เคยไปบอกเตี่ยกับแม่ผู้ชายเขาก็ไม่รับรู้ไม่สนใจ ลุงเคืองได้ฟังก็ตัวชา เมียก็ลมแทบจะใส่ ลุงเคืองถึงจะโกรธแต่ก็สงสารลูก อีกใจหนึ่งก็ดีใจที่จะมีหลาน ทุกคนในบ้านก็เลยปลอบใจลูกสาวคนเล็ก หลายวันต่อมาลุงเคืองเห็นยายเอิญพายเรือผ่านก็ร้องเรียกให้แวะมาคุยกันก่อน ยายเอิญพายเรือมาเทียบท่า ว่าไงไอ้เคืองวันนี้ไม่ได้ไปสวนไปนาเหรอ เออวันนี้ข้าเมื่อยเมื่อยก็เลยพักสักวัน ไอ้นี่อีเอิญ ข้ามีอะไรจะเล่าให้ฟัง ไอ้ที่เอ็งบอกว่าเห็นดาวตกลงมาที่บ้านข้านะมันมีคนท้องจริงๆแล้วนี่เอ็งอย่าพูดไปนะ จริงเหรอเมียเอ็งท้องเหรอ โธ่อีบ้า เมียข้าเจ็ดสิบแล้วแก่จะตายแล้วมันจะท้องได้ยังไงเอ็งก็พูดเรื่อยเปื่อยอ้าว ข้าไม่เคยมีผัวนี่ข้าก็ไม่รู้แล้วว่าเมียเอ็งจะท้องไม่ได้แล้ว แล้วใครล่ะที่ท้องลูกเอ็งก็ยังไม่ได้แต่งงาน ก็ก็อีนางคนเล็กอะสิ มันไปได้เสียกับหนุ่มที่บางกอกแล้วมันก็ทิ้งลูกข้าหา ขนาดลูกสาวเอ็งสวยขนาดนี้มันยังทิ้งได้ลงคอ แหมมันน่าลากไส้ไอ้คนชั่วนี่ออกมากินจริงๆ เอ๊ะ นี่เอ็งเป็นปอบอย่างที่เขาว่าเหรออีเอิญ ยายเอิญก็ก้มหน้าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าข้าเป็นปอบ ข้าก็เสียใจในโชคชะตาที่มีแต่คนรังเกียจข้า ข้าก็หมั่นทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระ ไม่กินสัตว์ใหญ่ ที่ข้าพูดว่าน่าจะลากไส้ไอ้ผู้ชายที่ทิ้งลูกเองมากินนะเพราะข้าแค้นใจแทนนะ เออ ช่างมันเถอะอีกไม่กี่เดือนหลานข้าก็จะลืมตามาดูโลกแล้ว ข้าอยากจะได้หลานชายสักคนแต่ถ้าเป็นหลานสาวก็รักหมดละหืม ยายเอิญก็บอกว่า ตอนหลานเองคลอดข้าคงไม่กล้ามาดูหรอก เดี๋ยวลูกเองจะกลัว ข้าคงไม่มีบุญเห็นหลานเองอะ ยายเอิญแกพูดพร้อมกับปาดน้ำตาเอออย่าคิดมากเลยอีเอิญ เดี๋ยวหลานข้าได้สักสามสี่เดือนแล้วข้าจะอุ้มมาให้เองเล่นด้วยที่ท่าน้ำแล้วเองไม่รังเกียจที่จะให้ข้าอุ้มจริงๆเหรอ ก็จริงอะสิอีเอิญ ข้าเห็นเองมาตั้งแต่เล็กข้ารู้ว่าเองเป็นคนดีเองอย่าคิดมากไปเลย ยายเอิญก็ยิ้มทั้งน้ำตา ข้ามีทองแท่งอยู่ประมาณห้าบาท ข้าจะเอาไว้รับขวัญหลานนะไม่ต้องหรอกเองเก็บไว้ขายซื้ออยู่ซื้อกินเถอะ ข้าพอมีพอกินแล้วข้าไม่ได้ซื้ออะไร หมากพลูข้าก็ปลูกปูนก็ฝากเองซื้อข้าวเองก็ให้ข้าเป็นประจำเงินทองข้ายังพอมีพอสมควร ถ้าข้าตายทุกอย่างที่เป็นของข้าทั้งหมดนี่ข้าจะยกให้ลูกเองทั้งหมดนะนะ ถ้ามันกลัวว่าข้าจะเป็นปอบก็ขายซะ ข้าเต็มใจให้เห็นไหมข้าบอกแล้วว่าข้าเห็นผีพุ่งไต้หรือว่าดาวตกนี่มันแม่นมันแม่นมากข้าดีใจด้วยนะที่เองจะมีหลาน ลุงเคืองกับยายเอิญก็หัวเราะกันอย่างมีความสุข วันนี้จะเล่าเรื่องซึ่งแม่ของคุณนิสาเล่าให้ฟัง คุณนิสาบอกว่า แม่เกิดมาก็ลำบากแล้วไม่เคยสบายเลยตั้งแต่จำความได้ เพราะว่าเกิดมาในครอบครัวที่ต้องดิ้นรนขวนขวายกระเสือกกระสนอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากว่าเป็นครอบครัวชาวนาก็จริงแต่ว่าไม่มีที่นาเป็นของตัวเองเลย เพราะว่าที่นานั้นปู่ย่าตายายขายเอาเงินมากินมาใช้ซะหมดแล้วและพวกเขาก็ชอบเล่นการพนันกันมาก แม่เป็นพี่สาวคนโตมีน้องๆสามคนคนสุดท้องเป็นผู้ชาย ในบรรดาพี่น้องมีแม่คนเดียวที่หน้าตาดีผิวขาวเหมือนตา ส่วนยายนะเป็นคนผิวค่อนข้างคล้ำหน้าตาก็ไม่ค่อยดี พอแม่แตกเนื้อสาวก็มีหนุ่มอยากจะได้ไปเป็นเมีย ก็ส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอ แต่ว่าแม่นะยังไม่อยากจะรีบร้อนมีครอบครัวแม่อยากจะอยู่เป็นสาวให้นานหน่อย แต่ยายสิยายเนี่ยเป็นคนที่อยากจะให้แม่รีบๆแต่งงานไปเสีย ยายก็มีเหตุผลของตัวเอง ว่าถ้าคนมาชอบมากๆแล้วไม่รีบแต่งไปเสีย ก็จะมีความเสื่อมเสียเข้ามาสู่นั่นก็คือจะต้องมีผู้ชายคนใดคนหนึ่งมันใช้วิธีการสกปรกฉุดคร่าเอาไปทำเมียแล้วจะเสียหายไปหมด ยายก็บอกว่าคนเรานะถ้ามันอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องแล้ว มันก็จะใช้วิธีสกปรกว่างั้น แม่ได้ยินก็หวั่นใจอยู่ไม่ใช่น้อย พวกแม่สื่อหรือว่าเฒ่าแก่ก็มาสู่ขอกันหัวกระไดไม่แห้ง แม้จะเป็นครอบครัวที่ยากจนแต่ว่าแม่มีความสวยอยู่มากก็มีคนอยากได้ แม่บอกว่ายายพูดเกือบทุกวันให้แม่แต่งงานไปเสีย ถ้าแม่แต่งงานแล้วน้องๆก็จะได้แต่งบ้าง ตอนนั้นแม่อายุสิบเก้าปีแล้ว พวกน้องๆก็อายุไล่กันมาก็เป็นสาวกันแล้ว แม่โดนยายกดดันมากๆเข้าก็ทนไม่ไหวจำใจยอมทำตามที่ยายต้องการ ทั้งที่ไม่ได้รักได้ชอบผู้ชายคนนั้นเลย เขาไม่ใช่คนในหมู่บ้านแต่มาจากจังหวัดราชบุรี ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขามาก่อน แต่พอเห็นก็รู้ว่าเขาเป็นคนผิวคล้ำๆดำๆหน้าตาก็พอดูได้ พอแต่งงานกันแล้วก็ยึดอาชีพค้าขายก็ช่วยกันค้าขายกัน ชีวิตคู่แรกๆก็ไม่มีอะไรเป็นปัญหามากนักแต่พอนานๆวันเข้าก็อยู่กันอย่างไม่ค่อยจะลงรอยนัก เนื่องจากแม่นั้นไม่ได้ชอบเขาเลย ที่คนแก่ๆชอบพูดกันว่าอยู่กันไปก็รักกันไปเองอะนะมันไม่ใช่ซะแล้ว อยู่มาวันหนึ่งก็ต้องเลิกกันเขาก็กลับไปอยู่บ้านเขา เอาลูกชายคนโตไปด้วย แต่พออายุเข้าเกณฑ์เรียนหนังสือ แม่ก็ไปรับมาจะให้เรียนหนังสือแต่มาอยู่ได้ไม่นานพ่อเขาก็มารับตัวไปอีก คราวนี้ก็เลยไม่ได้ไปตามอีก แม่กลายเป็นแม่ม่ายที่ยังสวยแล้วก็ยังสาวอยู่มากอายุราวๆสามสิบเท่านั้นตอนนั้น ก็มีคนมาชอบแม่กันมากอีกแล้วกลายเป็นแม่ม่ายเนื้อหอม มีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่พ่อม่ายแต่แม่เข็ดขยาดเสียแล้วก็เลยไม่สนใจใครเลย ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูกสาวสองคนไปด้วยอาชีพค้าขาย แม่อยู่เป็นม่ายอยู่สองสามปี จนอยู่มาวันหนึ่งก็พบกับพ่อของคุณนิสาเนี่ย พ่อเป็นคนที่อื่นมาเจอแม่เข้าโดยบังเอิญมาซื้อของแล้วก็เกิดชอบแม่ ก็แวะเวียนมาบ่อย จนแม่เกิดชอบพ่อต่อมาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่เนื่องจากพ่อมีอาชีพเป็นช่างก่อสร้างก็ต้องเดินทางไปทำงานไม่ค่อยได้กลับบ้านบ่อยนักนานๆกลับมาที จนแม่มีลูกสองคนคือพี่ชายกับคุณนิสา แม่ก็เลยมีลูกที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนแล้ว พวกพี่สาวของคุณนิสาโตๆกันแล้วก็ช่วยงานแม่ได้มาก แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนมาบอกแม่ว่า พ่อน่ะเป็นผู้ชายที่มีเมียอยู่ก่อนแล้วมีลูกชายลูกหญิงเกิดกับเมียคนนั้นถึงสี่คน ทีแรกแม่ก็ไม่เชื่อคิดว่าคนมาหลอกมาแกล้งพูด แต่แล้วแม่ก็สอบถามคนอื่นๆที่พอจะรู้จักพ่อจนแม่แน่ใจว่าข่าวที่คนมาบอกนั้นเป็นความจริง นับว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับแม่ ก่อนที่จะตกลงปลงใจกันแม่ก็ได้ถามพ่อแล้วว่ามีเมียหรือยัง พ่อก็ตอบว่าคนอย่างพ่อใครเขาจะอยากได้ พอพ่อกลับมาบ้านเพื่อให้แน่ใจจริงๆแม่ก็ถามว่ามันยังไงกันแน่จริงหรือเปล่า พ่อยอมรับ แม่ก็ถามว่าแล้วจะเอายังไงกัน พ่อก็ตอบว่าก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ แม่ก็นึกเสียใจว่ามันสายเสียแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามีลูกด้วยกันก็ต้องปล่อยมันไป พ่อทำงานได้เงินแต่ว่าพ่อไม่ค่อยจะให้แม่นะไม่ช่วยเหลือกันเลย แม่ก็คิดมากก็พูดเรื่องนี้กับพ่อพ่อก็ตอบว่าพ่อก็ไม่มี ในระยะแรกๆแม่เครียดมากและพ่อก็ยังพูดว่าแม่อยากได้แต่เงินนะเจอหน้าก็จะเอาแต่เงิน อ่าพูดว่าอะไรต่างๆนานาจนแม่ต้องนอนร้องไห้ แม่เป็นคนใจบุญชอบทำบุญ แม่ก็เล่าเรื่องนี้ให้พระที่แม่นับถือฟัง ท่านก็พูดให้สติแม่แม่ก็เริ่มคิดได้คิดว่านั่นเป็นกรรมที่แม่ได้ทำเอาไว้มันถึงตามมาสนอง ถ้าแม่ไม่ได้ทำมันก็คงจะไม่มีกรรมมาทำให้แม่เดือดเนื้อร้อนใจได้ แม่ก็เลิกสนใจว่าพ่อจะให้เงินหรือไม่ให้ตั้งหน้าตั้งตาค้าขายเลี้ยงลูกๆไป แม่ไม่มีเงินส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือลูกๆก็เลยไม่ได้เรียนเกินป สี่ มีคุณนิสาคนเดียวที่ได้เรียนมากหน่อยคือเรียนถึงมศสาม คนที่ส่งเสียให้คุณนิสาได้เรียนก็คือพี่ชาย ช่วงนั้นเขาทำงานอยู่อู่ซ่อมรถยนต์เขาบอกว่าตัวเขาเองไม่ได้เรียนก็อยากจะให้น้องได้เรียน ต่อมาแม่กับพ่อก็เลิกกันพ่อก็หายไป ไม่ไปมาหาสู่อีก เพื่อนๆของแม่ก็พูดกันว่าคนอย่างพ่อเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบอะไรหรอก แม่ก็มักจะพูดว่าอย่าไปว่าเขาเลยเขามีความจำเป็นและที่แม่ต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะกรรมเก่ามันตามมาให้แม่ได้ชดใช้ วันหนึ่งมีคนกลั่นแกล้งให้แม่เสียชื่อใส่ร้ายป้ายสีเกี่ยวกับเรื่องผู้ชาย มันเกิดหลังจากที่แม่กับพ่อเลิกร้างกันไปแล้วแม่ก็กลับมาเป็นแม่ม่ายเนื้อหอมอีกครั้ง ขนาดว่าในตอนนั้นแม่อายุตั้งสี่สิบกว่าแล้วแต่แม่ก็ยังแลดูดีเอามากๆในช่วงนั้นก็มีผู้ชายมาชอบแม่ทีเดียวสามคน อ่านี่เอาที่มาชอบอย่างจริงจังนะส่วนพวกที่มาบ้างไม่มาบ้างนั่นก็มีอีกหลายคน แม่ก็บอกว่าแม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผู้ชายพวกนี้ถึงได้ชอบแม่กันนัก ก็มีคนอิจฉาริษยาแม่กันเกิดหมั่นไส้กันไปทั้งตลาด แต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่จริงจังนักมีบางคนเท่านั้นที่จงเกลียดจงชังแม่เพราะว่าเกลียดแม่มาตั้งแต่ที่แม่เป็นแม่ม่ายครั้งก่อนโน้นแล้ว แม่ไม่ยอมเอ่ยว่าเป็นใครแต่แม่เล่าว่าผัวของผู้หญิงคนนั้นมาชอบแม่ ความจริงก็คือผู้ชายคนนี้ชอบแม่มาตั้งแต่สมัยเมื่อแม่ยังเป็นม่ายครั้งแรกนั้นแล้ว ในตอนนั้นเขายังเป็นหนุ่มไม่มีเมียแต่พอแม่ตกลงปรงใจกับพ่อเขาก็ผิดหวังมาก ก็เลยไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น แต่พอแม่เป็นม่ายอีกครั้งเขาก็มักจะมาคุยกับแม่ ทำให้เมียของเขาเกิดความหวาดระแวงแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกันมันเป็นแค่ความหวังดีที่เขามีต่อแม่ สำหรับตัวแม่หลังจากเลิกกับพ่อแม่ก็ไม่ได้คิดจะยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายคนไหนอีกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็ปล่อยข่าวว่าแม่จะแย่งผัว ว่าแม่น่ะเป็นผู้หญิงสำส่อนแพทย์สยา จ้องแต่จะเอาผัวชาวบ้านขาดผู้ชายไม่ได้อะไรทำนองเนี้ย แม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแม่ก็บอกคนที่ไม่เข้าใจแม่ว่าให้ดูกันไปก็แล้วกันว่าแม่จะเป็นอย่างไร ถึงกับมีเรื่องมีราวแม่ค้าคนนั้นไปพูดกับคนที่ให้แม่เช่าร้านให้ไล่แม่ออกไปขายที่อื่น เจ้าของก็บ้าจี้ไล่แม่ออกไปให้ไปหาที่ขายเอาเอง แม่ก็จำต้องย้ายร้านไป พอแม่ไปเช่าอีกร้านผู้หญิงคนนั้นก็กลั่นแกล้งแม่อีก ไปพูดปั่นหูให้เจ้าของแม่ไล่ไปอีก แม่โดนไล่ออกจากร้านไม่ให้เช่าหลายครั้งแม่ก็เลยต้องย้ายร้านบ่อยๆทำให้ลูกค้าของแม่มึนงง หาร้านแม่ไม่เจอกระทบกับการค้าขายของแม่มาก ย้ายร้านหลายครั้งแต่ก็วนเวียนอยู่ในตลาดนั่นแหละ ตลอดเวลาแม่ทำมาค้าขายตลอดไม่เคยได้หยุดเลย คุณนิสาเห็นแม่ค้าขายทุกวันซื้อของเอามาขายในร้านได้กำไรไม่มากแต่แม่ก็ทำ สินค้ามีหลายอย่างแม้แต่ผักและผลไม้ต่างๆแม่ก็ซื้อจากชาวบ้านเอามาขาย มีบางคนซื้อของเงินเชื่อไปแล้วก็หลบหน้าไม่เข้าร้านอีกแม่เจอที่ไหนก็จะถาม ลูกค้าก็ว่าแล้วจะเอาไปให้วันนี้ไม่ได้เอาตังค์ติดตัวมา แม่น่ะเจออย่างนี้เยอะ เพราะแม่เป็นคนใจดียอมให้ลูกค้าเชื่อของเพราะเห็นว่าคุ้นเคยกันอยู่ จะไม่ให้เชื่อก็เกรงลูกค้าจะว่าเอา บางรายทวงได้บางรายก็ไม่ให้ทำไม่รู้ไม่ชี้ มีบางคนกลับย้อนถามแม่ว่าฉันไปเป็นหนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเอออย่างนี้ก็มีด้วย แม่มักจะเจอกับเรื่องที่ทำให้แม่ต้องขาดทุนสูญเงินอยู่เรื่อย วันหนึ่งแม่โดนเขาโกงรายนี้หนัก คนที่ทำกับแม่ก็ไม่ใช่คนแปลกหน้านะเห็นหน้าเห็นตากันก็เพื่อนแม่นั่นเอง ที่แม่เคยช่วยเหลือมาก่อนด้วยซ้ำ ก็ยังทำกับแม่ได้ มาขอยืมเงินแม่สองหมื่นแม่ไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นนะ เงินเก็บของแม่ก็เก็บเอาไว้ทำทุนและเผื่อว่าตัวเองหรือว่าลูกๆเกิดเจ็บป่วยอย่างปัจจุบันทันด่วนจะได้เอาออกมาใช้ แม่มีอยู่แค่ แปดพัน อดออมเก็บเล็กผสมน้อยมาตลอดชีวิต พอบอกไปเพื่อนก็ว่างั้นก็เอามายืมก่อนเถอะ แปดพัน ก็ แปดพัน เหตุที่เพื่อนรักของแม่มายืมเงินก็เพราะว่าผัวของเพื่อนคนนั้นไปก่อเรื่องต่ำช้าสามาน โดนเขาเรียกค่าเสียหายก็ต้องให้เขา แต่เกิดไม่มีเงินก็ต้องหาเงินก็มาขอยืมแม่ แม่มี แปดพัน เก็บกะเอาไว้ใช้ยามจำเป็น แต่เพื่อนจะเอาไปหมด แม่ก็บอกว่าให้ได้แค่ ห้าพัน เพื่อนก็อ้อนวอนอ้างความเป็นเพื่อนบอกว่าจะรีบใช้คืนให้เร็วที่สุดเลย ในที่สุดแม่ก็ใจอ่อนเพราะเห็นว่าเพื่อนรักกันมานาน สนิทกันมากให้ยืมไปแล้ววันเวลาผ่านไปเพื่อนก็ไม่ใช้หนี้สักที เจอหน้ากันถามดูเพื่อนก็พูดผัดผ่อนไปเรื่อย เมื่อนั่นเมื่อนี่แต่ว่าไม่เคยได้คืนเลยจนผ่านไปเป็นปีก็ยังไม่ได้ใช้คืนให้แม่ แม่เสียดายเงินจำนวนนั้นมากอดออมแทบตายจนมีเงินเก็บแต่ต้องมาเสียไป แม่ก็พยายามทวงเพื่อนอยู่ตลอดเพื่อนก็เอาแต่ส่ายหน้าบอกไม่มี หนักเข้าเพื่อนก็บอกว่ามีเมื่อไหร่ก็ใช้เองแหละอย่ามาทวงมากนักเลยรำคาญ แถมยังข่มขู่ว่าขืนทวงมากๆเดี๋ยวจะให้ผัวมาตบนะ แม่ก็นึกสงสารตัวเองที่เสียรู้เพื่อน สมัยนั้นเงิน แปดพัน นั้นมีค่ามากมายเหลือเกิน ปรากฏว่าเงิน แปดพัน นั้นก็สูญไปไม่ได้คืนเลยสักบาท แล้วก็เสียเพื่อนอีกคนนึงแม่ก็บ่นเสียดาย เพราะเพื่อนเคยเป็นคนดีไม่คิดว่าจะกลายเป็นอย่างนั้นไปได้ แม่ว่านั่นก็เป็นเพราะเขาไม่มีเงินจริงๆหรืออาจจะเป็นเพราะผัวของนางก็อาจจะเป็นได้เพราะว่าผัวของนางน่ะเป็นคนไม่ค่อยจะดี นิสัยแย่ๆอย่างนั้นแม่บอกไม่น่าเอามาทำผัวเลย แต่แม่ก็พูดมากไม่ได้เพราะว่าตัวแม่เองก็ใช่ว่าจะได้สามีที่ดี กรรมตามผจญแม่ไม่รู้จักจบสิ้น อยู่มาวันหนึ่งแม่โดนขโมยลักของในร้านไป ขนเอาของไปเกือบบดร้านแล้วก็หาตัวคนเอาไปไม่ได้ซะอีกด้วย แม่คิดว่าอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งกันระหว่างพวกแม่ค้าด้วยกันเอง ของนั้นก็สูญไปอีกจับมือใครดมไม่ได้ ต่อมาก็เกิดอุบัติเหตุที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับแม่ มันก็ยังเกิดขึ้นจนได้ มันเป็นเหตุร้ายทางน้ำคือแม่ไปซื้อของกลับมา หาบคอนขึ้นเรือขณะก้าวนี่ปรากฏว่าเรือก็ห่างจากโป๊ะ แม่ก็ก้าวพลาดหล่นน้ำตูมตัวแม่ตกลงไปในน้ำพร้อมด้วยหาบ เรือที่ห่างออกไปพอแม่หล่นลงไปในน้ำแล้วมันก็กลับเทียบเข้าหาโป๊ะอีก ร่างของแม่จมลงไปในน้ำไม่มีช่องให้แม่โผล่ขึ้นมาได้เลย คนก็ร้องเอะอะกันแต่ไม่รู้จะช่วยแม่ได้ยังไงไม่มีใครกระโดดน้ำลงไปช่วย แม่ก็นึกว่าแม่จะตายเสียแล้วดีแต่ว่ามีสติอยู่เพราะนึกถึงคุณพระคุณเจ้า กินน้ำเข้าไปเต็มท้องสำลักน้ำมุดลอดท้องเรือไปโผล่อีกด้านหนึ่ง พอแม่โผล่ขึ้นมาคนก็ช่วยกันดึงตัวแม่ขึ้นเรือ แม่รอดตายมาได้แม่ต้องรีบทำบุญตัวเองเอาข้าวปลาอาหารไปถวายพระในวันรุ่งขึ้นนั้นเลย แม่บอกว่าถ้าคุณพระคุณเจ้าไม่คุ้มครองแม่ก็คงหมดลมหายใจไปแล้ว ถ้ามีคนทำให้แม่เดือดร้อนหรือว่าเมื่อแม่มีความทุกข์แม่ก็จะคิดว่ามันเป็นกรรมที่ตามมาสนองให้แม่ได้ชดใช้ และเมื่อใช้กรรมนั้นหมดแล้วความทุกข์ความเดือดร้อนนั้นก็จะหมดไป เหมือนกับว่าไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาใช้หนี้หมดแล้วก็จบกัน แม่ทำมาหากินจนแก่เป็นแม่ค้าไม่เคยเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นเลย ก็ไม่รู้ว่าชีวิตของแม่นี่จะต้องมีอะไรที่ทำให้ เกิดเรื่องเดือดร้อนเกิดความทุกข์ยากลำบาก อะไรอีกหรือเปล่าเพราะ ชีวิต ย่อมเป็นไปตามกรรมครับ ไม่มีใครลิขิตได้ กรรมเท่านั้นที่เป็นผู้ลิขิตกรรมุนาวัตตีโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม